ค่ะหนูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสข้างหน้าคงจะได้มีโอกาสต้อนรับคณะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ สุดท้ายนี้ขอเชิญครูทุกคนกล่าวขอบคุณคณะใหญ่ของเรากันค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณน้องแตงกวานะคะ ขอบคุณคณะผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านในโอกาสนี้มากๆนะคะ ที่มาร่วมเป็นกำลังใจแล้วก็มาร่วมสนับสนุนในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้มาทำภารกิจบุญภารกิจนางงามนะคะ ที่โรงเรียนคนตาบอดและตาบอดพิการซ้ำซ้อนที่จังหวัดลพบุรีนะคะ ก็มาเลี้ยงอาหารน้องๆนะคะ ซึ่งอาหารน้องๆในวันนี้ก็จะมีไก่ย่างนะคะ ไก่ย่าง เมียซิ่งเหรอ ไก่ย่างเมียน้อยซิ่งนะคะ ที่มีสามสาขาที่ไหนบ้างคะ
หนองแคค่ะอุทัย
ตอนนี้มีคนลุกออกจากโต๊ะ
ใช่ เคยไหมวะคือยัง มันจะมีเจ้าอื่นมีหนองแค
อุทัยอำเภออุทัยค่ะ
หนองแคอำเภออุทัยแล้วก็
อำเภอภาชีค่ะหลังวัดตะโก
ภาชีค่ะหลังวัดตะโกนะคะ ก็ใครสนใจ อยากจะลิ้มลองก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะ วันนี้ก็จะมีไก่ย่างนะคะ มีส้มตำไทยตำปูปลาร้านะคะ แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายนะคะ เฟรนช์ฟรายซึ่งน้องๆเขา request มานะคะ ส่วนทางนี้ก็จะมีผัดไทยเอ้ยไม่ใช่ผัดซีอิ๊ว แล้วก็จะมีผลไม้มีแตงโมนะคะ อันนี้ เป็นบัวลอยนะคะ แล้วก็มี ทาร์ตไข่ แล้วก็มีนม แล้วก็เค้กกล้วยหอม อันนี้ทีมงานก็กำลัง ช่วยกัน แต่เราอยากกินมากตอนนี้หอม
อร่อยไหมจ๊ะ
กินเพลินเลย
ให้กับคณะผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริก นะครับ น้ำพริกนี่เรามีสี่แบบ
ไม่ได้
ให้ คนไหนรักผัดซีอิ๊วยกมือให้หน่อยค่ะ รบกวนคุณครูประจำโต๊ะช่วยดูให้หน่อยนะคะ ว่าคนไหนจะมาผัดซีอิ๊วด้วย
ใช่ใช่ คือเขาจะ มาที่ไหนปุ๊บเขาจะบอกว่าหนูอยากกินส้มตำหนูอยากกินข้าวเหนียวส้มตำแล้วก็ เฟรนช์ฟรายอะไรแบบเนี้ย
อันนี้มาทุกปีเลยเหรอ
โอ้ยไม่ต้องถ้าถามว่าก็ปีนึงก็บ่อย <laughs> มาบ่อย
ถ้าเราจะมานี่เราติดต่อใครอะ
ติดต่อ
ตอนนี้ได้ค่ะ
โทร
โต๊ะ
มาเช็คโทรมาจองวันเพราะว่า
นะคะ อาหาร
บางทีมันมีเจ้าภาพที่เขาจองอย่างเงี้ย
เชิญทุกคนรับประทานอาหารพร้อมกันค่ะ
ส่วนมากจะว่างวันธรรมดาหรอมั้ง
ทุกคน
น่าจะ
วันใช่ถ้ามันธรรมดา
อาหารค่ะหวาน
จะว่างแต่ถ้าเป็น
ค่ะ
ไม่ค่อยมีคนมาด้วย
เสาร์อาทิตย์อะ
เชิญเรียนเชิญค่ะ
เสาร์อาทิตย์จะแน่น
มีอาหารนะคะก่อนจะได้มาเดินทางเดินทุนขอความท่านแรงมีเกื้อหนุนขอพัฒนาคุณด้วยกันดี อาหารวันนี้เป็นข้าวเหนียวส้มตำนะคะแล้วก็มีผัดซีอิ๊ว มีข้าวเหนียวหน้าหมูด้วยนะคะผู้ใหญ่ใจดีช่วยแจ้งอยู่บนโต๊ะแล้วก็มี
แอบขโมยกินก่อน
ขนมบัวลอยนะคะ ด้วยนะคะเชิญรับประทานค่ะ
นี่ค่ะเฟรนช์ฟรายที่น้องน้องๆแบบ request มา เอาอะไรเยอะๆค่ะ เดี๋ยวแม่โอ๊ตเอามาให้อีกเยอะ เฟรนช์ฟรายคือเขาจะแบบเขาจะบอกเราเลยว่าหนูอยากกินอะไรนั่นอยากกินนี่นะเพราะว่าแบบบางคนเห็นเรา จำได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยจะมีไอ้ตัวอ้วนผู้หญิงตัวอ้วนอันนั้นอ่ะ เขาบอกกฐินปีที่แล้วเขาบอกว่าหนูอยาก ได้นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย คือเข้าใจนะแบบคนแบบเนาะคือเขาแบบ
นี่ไม่ถึงร้อยเนาะ
นะ
ไม่ถึงร้อยเนาะ
เหมือนมาถึงก็กลับ แบบว่ากลับบ้านเชิญครับเชิญครับเดินครับ พอเราขวาง center ทางเดินเขาเขาจะจำทางเขาเดินเนี่ย ก็จะมีแก๊งมันจะมีแก๊งเด็กจะกลับแบบเหมือนประมาณว่ากับผู้ปกครองมารับอะไรอย่างเงี้ย แล้วเห็นว่ากัน ติดเตียงน่าจะมีด้วยนะเหมือนดูแลอยู่ข้างบนอะไรอะไรแบบ
เป็นพี่เลี้ยงนี่ต้องใจเย็นมากเลย
ถูก เพราะว่า คือมันสองเท่าของเด็กปกติอ่ะ
อืม
คือบางทีเรา
แค่เด็กปกติเราก็ปวดหัวแล้ว
ไม่รู้อารมณ์ ใช่เราไม่รู้อารมณ์เขา
แค่ลูกๆหลานๆยังปวดหัวเลย
บอกน้องเลยสิเอาว่าเอาอะไรมาให้อ่ะ น้องจะรู้ไหมล่ะ เด็กๆอันนี้เป็นนมเย็นนะลูก น้ำหวานนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่อ่ะ อันนั้นเป็นเฮ้ยเธอนี่น้ำลำไยเหรอ ลำไยลูกเราจะได้ลำไย ชอบลำไยไหม เอาลำไยเหรอ อ่ะลำไย ใครเอานมเย็น เธอ น้องต้องการลำไย มีอีกไหมน้ำลำไย ลำไยไหทองคำด้วยไหม ใช่ไหม นมเย็น บิวน้ำลำไยมีอีกไหมอ่ะน้อง ใครเอานมเย็นในนี้มีไหม อันนี้นมเย็นลูก นมเย็นนมเย็นเหรอครับ ลำไยค่ะลำไยเมื่อกี้ เอ็งอีกหนึ่งเธอ อันนี้หนูนมเย็นเหรอครับ เอานมเย็นไหม นมเย็น เหลือลำไยอีกหนึ่ง <laughs> บอกน้องเนอะแตงโมได้รู้ <laughs> แตงโมแตงโมแตงโม <laughs> แตงโมต้องแตงโมจินตลา แมวขอลำไยหน่อย อันนี้ค่ะลำไย ลำไยลูก คุณพี่คุณพี่คุณพี่แจกไหน พี่แจกนมเปรี้ยวเลยไหมอะ
น้องจะกิน
หรือว่า
เนี่ย
นมเปรี้ยวเอาไว้ที่หลังได้ไหม
เอาแช่ไว้ได้ไหม
เนาะเพราะว่า แน่นดอกน้ำกันอยู่แล้วว่าเอาไว้ช่วงบ่ายๆช่วงเย็นๆอะไรก็ดีกว่าเนาะ ตัวเอง เดี๋ยวนมเปรี้ยวอ่ะไอบีทาเก้นอ่ะตัวเอง <laughs> ไอบีทาเก้นอ่ะพี่ว่าเอาไว้แจกตอนเย็นเถอะรู้สึกว่าแม่งมีแต่น้ำเลยอ่ะ <laughs> จุกแล้วเนี่ย ถ้างั้น เดี๋ยว
พี่เอาโฟมคืนไหม
ไม่ไอบีทาเก้นมันอยู่ในถังแดงแต่ว่า อันนั้นน่าจะ
รวมกับโฟมเขาได้ไหม
แดง ใช่ไหม เออ ถ้างั้นก็เอานมเปรี้ยวมาใส่นี่ คือว่าของกินเยอะมากอะอะไรอย่างเงี้ย ของกินเยอะมากเลยนะคะน้องๆก็แบบกินกันอิ่มสนุกสนาน เป็นไงคะเฟรนช์ฟรายอร่อยไหม รอบหน้าอีกไหมคะ เอาอีกไหม
รอบหน้าเอาไว้กินอะไร
บอกมารอบหน้ากินอะไรลูก
ไก่ KFC
ไก่ KFC โอ้ เดี๋ยวแม่โอ๊ตต้องถูกหวย <laughs> เยอะๆก่อนแล้วได้กินไก่ KFC
เมื่อกี้เนี่ยเขาไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นไปใช่ไหมนี่
เขาไม่กินข้าวเขาบอกเขาไม่ได้เป็น
ก็เขาเป็นคน request ไง
เขาก็เลยไปหยิบมาให้ เขาบอกเมื่อกี้หนูนะจะวางแล้วนะ
รอบหน้าไป KFC เหรอลูก KFC ใช่ไหมคะ แล้วอันนี้มันเหมือน KFC ไหมในไก่เนี่ย
ก็เหมือนอยู่เหรอคะ
เหมือนอยู่เนาะเออ
กินก่อนก็ได้
แต่ว่าอยากรู้
ที่วันที่31ได้31แล้วนะมาวิ่ง
31 มกราใช่ไหมคะเออเดี๋ยวแม่โอ๊ตก็จะมาวิ่ง รอบก่อนหนูก็วิ่งไหมได้วิ่งไหม
ไม่เอาไม่ได้ไป
ไม่ไปโอ้โหแม่โอ๊ตมองอยู่ไม่เห็นเลย
ใครจะเติมอะไรบอกนะคะ อร่อยไหมล่ะลูก เคฟอร่อยไหม
เขาเวทแล้วรอบหน้าขอไป KFC แล้วเราบอกว่าแล้วไก่ที่กินอยู่อะ
อันนี้แหละ
แล้วไก่ที่กินอยู่อะเหมือนไหมก็เหมือนนะคะใช่
KFC
KFC โดนแม่อร่อยเอออันนี้อร่อยกว่า
ไม่อร่อยอันนี้อร่อย KFC ไม่อร่อยเด็กมันพูดไปตาม
คือที่ตามนึก
เออมันเรียกว่ากิน
ใช่
ไม่อร่อยเหมือนอันนี้นะ
ใช่ใช่ตามมันไม่ได้ไง
คือถ้าหนูกินที่ร้านไปนิดนิดหน่อยหน่อยนะ โอเค
ได้ ใช่
ใช่ไหมแต่ที่มาแบบเยอะๆนะจะมาบ่อย โอ้ยเห็นแต่อยู่ในถังขยะ
เออ
เป็น อันนี้ดีกว่าเนี่ย
ใช่ใช่
ไก่ย่าง5 ดาวอร่อย
นี่
วันก่อนก็พิซซ่าตั้ง40 ถาดแต่แขกกันเลย
<laughs> ก็ไม่หมด ไม่บางทีอะไรที่แบบบางที
มันไม่ใช่มันเป็นอาหารบ้านเราเด็ก
เราเข้าใจว่าเขาอยากจะแบบ
มันเข้าใจ อยากเรียนรู้
ใช่
ทั้งหมด101 คนแต่วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยวันนี้ก็อยู่ประมาณสัก78 คนได้เพราะเขากลับบ้าน ผู้ปกครองมารับกลับบ้านเสาร์อาทิตย์ ก็เริ่ม เป็นนักเรียนประจำ ส่วนมากบางสัปดาห์ก็อยู่เยอะกว่านี้101
แต่ถ้า
คน
แต่ถ้าวันธรรมดาก็แน่นมาก็แน่นเลย
จะมี12 คนออกไปเรียนข้างนอกวันธรรมดา
วันนี้ก็แน่น
หนูนับว่าน่าจะ80นะ
สัมภาษณ์ไง น้องชาย
ประมาณ70 70กว่านี่แหละเกือบ80กินใครอยากเอาไก่อีกมีนะลูกนะ
พี่ดาวดู สวัสดีค่ะคุณพี่นี่ค่ะนี่ค่ะสายบุญสายบุญสายบุญ <laughs> สายบุญสายบุญของเรา
คุณกลับไปฝาก
<laughs> เออ ตอนนี้น้องก็กำลังทานอย่างอร่อยอร่อยนะคะ ไม้มีขนมหวานนะคะ มีบัวลอย มีนมเปรี้ยวต่างๆ จากสายบุญที่ให้มานะคะ น้ำหวานน้ำผลไม้ คือกับข้าววันนี้เยอะมาก อยู่ทางฝั่งโซนนู้นที่เขาเตรียมอาหารนะคะ
อร่อยมาก
อร่อยมากใช่ไหมคะลูก
เพื่อนเพื่อนทานกันอย่างอร่อย
ใช่
ตัวอร่อยไหม
อร่อยไหมครับ
เดี๋ยวอร่อยไหม
อืม
หมดก๋วยเตี๋ยวก็ได้
แค่นี้ก่อนนะคะ สาธุได้บุญทุกคนจ้า